วันหนึ่ง ลูกไม่ได้ต้องการคำสั่งจากเราอีกต่อไป แต่ต้องการใจที่เข้าใจเขาเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง วันนี้แม่คนหนึ่งเลยอยากเขียนไว้ ว่ามี6สิ่งที่พ่อแม่ควรย้ำกับตัวเองเสมอ ไม่ใช่เพื่อสอนลูก แต่เพื่อเตือนใจตัวเอง จำไว้ว่า ลูกคือมนุษย์ไม่ใช่ผลงาน
ตอนที่ 1
เช้านี้ฉันตื่นเร็วกว่าปกติ อากาศข้างนอกยังเย็นบางๆ เหมือนใจที่ค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับความเงียบของบ้านหลังนี้ ลูกๆโตหมดแล้ว ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง โต๊ะกินข้าวที่เคยมีเสียงหัวเราะ ตอนนี้เหลือแค่แก้วกาแฟหนึ่งใบกับจานขนมปัง ฉันนั่งมองรูปเก่าที่แขวนอยู่ตรงผนัง รูปลูกชายคนโตใส่ชุดนักเรียนอนุบาล ยิ้มแฉ่งจนตาหยี ตอนนั้นฉันจำได้ดีว่า ถ่ายรูปนี้วันก่อนแข่งตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ ฉันจำได้ว่า ฉันบอกเขาว่า ลูกต้องทำให้ได้ดีที่สุดนะคำว่า ดีที่สุดตอนนั้น มันเต็มไปด้วยความรัก แต่ก็แฝงด้วยความคาดหวัง เวลาผ่านไปหลายปี ฉันค่อยๆรู้ว่า ดีที่สุดของฉัน อาจไม่ใช่ดีที่สุดของเขา ฉันอยากให้เขาเป็นเด็กเรียนเก่ง เป็นคนที่คนอื่นชม แต่ลูกอยากเป็นแค่คนที่ได้เล่นดนตรีบ้าง ได้หัวเราะกับเพื่อนบ้าง วันหนึ่งฉันเห็นเขามั่งเล่นกีตาร์เงียบๆในห้อง ฉันไม่ได้ยินแค่เสียงดนตรี แต่ได้ยินเสียงของความสุขที่ไม่ได้ต้องการคำว่าเก่งมารับรอง เมื่อฉันมองย้อนกลับไป ฉันเห็นตัวเองในวันนั้น แม่คนหนึ่งที่อยากให้ลูกมีอนาคตดี จนลืมดูว่าปัจจุบันของลูกเป็นอย่างไร บางที ความรักของพ่อแม่ ก็แอบถือไม้บรรทัดไว้ในมือ คอยวัดว่า ลูกของเราดีพอหรือยัง ตอนนี้ฉันเข้าใจว่า ลูกไม่ใช่ผลงานให้เราภูมิใจ แต่เป็นมนุษย์อีกคนหนึ่งที่เราได้มีโอกาสร่วมทางช่วงหนึ่งของชีวิต ธรรมะสมัยใหม่ สอนฉันว่า การวางไม่ได้แปลว่าหยุดรัก แต่มันคือการรักโดยไม่ผูกแน่นเกินไป วางความคาดหวัง แล้วเราจะเห็นลูกชัดขึ้น เห็นเขาในแบบที่เขาเป็น และเห็นตัวเราที่บางครั้งก็ต้องเรียนรู้จะรักแบบไม่ควบคุม วันนี้ฉันบอกตัวเองว่า หน้าที่ของแม่คนเกษียณอย่างฉัน ไม่ใช่สอนลูกอีกต่อไป แต่คืออยู่ข้างๆอย่างเข้าใจ และส่งใจให้ลูกในทุกลมหายใจ ฉันจิบกาแฟจนหมดแก้ว มองแสงแดดที่ค่อยๆ ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ลูกคือมนุษย์ ไม่ใช่ผลงาน แล้วฉันก็ยิ้ม เพราะวันนี้ฉันรักลูกได้เบากว่าเมื่อวานนิดหนึ่ง และอาจเบาพอที่จะรักอย่างแท้จริงในวันหนึ่งข้างหน้า
ตอนที่2
อย่าลืมว่า พ่อแม่ก็ยังเรียนรู้ได้ ช่วงหลังมานี้ฉันชอบเปิด YouTube ฟังเรื่องธรรมะจากพระอาจารย์รุ่นใหม่ เสียงพูดนุ่มและเรียบง่าย บางคำเหมือนลมเบาๆพัดผ่านใจที่เคยแข็งของฉันให้ยืดหยุ่นขึ้น ก่อนหน้านี้ฉันเคยเชื่อว่า คนเป็นแม่ต้องรู้มากกว่า แต่พอวันหนึ่ง ลูกสาวสอนให้ฉันใช้มือถือสั่งของออนไลน์ ฉันถึงรู้ว่า ฉันรู้ไม่มากอย่างที่คิด เธอหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า แม่อย่ากลัวนะ โลกมันแค่เปลี่ยนไปนิดเดียว คำว่า อย่ากลัวนะ ของลูกทำให้ฉันรู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องแข็งแรงตลอดเวลา พ่อแม่ก็เรียนรู้ได้เหมือนกัน เรียนรู้จากลูก จากความผิดพลาด จากความไม่รู้ของตัวเอง ฉันคิดถึงคำว่า อิทธิบาทสี่ที่เคยฟังจากพระอาจารย์ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา เราทำสิ่งใดด้วยใจรัก พยายาม มีสมาธิ และรู้จักไตร่ตรอง ถ้าใช้หลักนี้กับการเป็นพ่อแม่คงหมายถึง การเลี้ยงลูกด้วยใจที่เปิดรับเสมอ แม่อย่างฉันอาจไม่เข้าใจโลกของวัยรุ่นยุคดิจิทัล แต่ฉันเข้าใจหัวใจของคน และเมื่อฟังด้วยหัวใจ ฉันจะเข้าใจลูกได้ แม้ไม่รู้ศัพท์ใหม่ๆ ที่เขาพูด ทุกวันนี้ ฉันไม่ได้สอนลูกมากนัก แต่กลับรู้สึกว่า ลูกคือครูที่ดีที่สุดของฉัน เพราะเขาสอนให้ฉันรู้ว่า การเรียนรู้ไม่มีวันหมดอายุ
ตอนที่3พูดดีไว้ก่อน เพราะคำพูดคือกรรม ฉันเคยพูดแรงกับลูกมากเกินไปในบางวัน พูดเพราะเหนื่อย พูดเพราะกลัว หรือพูดเพราะอยากให้เขาเป็นคนดี แต่ในใจลึกๆ ฉันรู้ว่าบางคำพูดนั้นทำให้เขาเศร้า หลังจากลูกย้ายไปทำงานต่างจังหวัด ฉันมักนั่งคิดถึงเสียงของตัวเองในวันเก่าๆ เสียงที่เคยดังไปหน่อย เสียงที่เคยสั่นด้วยอารมณ์ ธรรมะสอนว่าคำพูดคือกรรม คำหนึ่งอาจกลายเป็นรอยยิ้ม อีกคำอาจกลายเป็นบาดแผลที่อยู่ได้นาน ฉันพยายามฝึกสติ เวลาจะพูดอะไรกับลูกในโทรศัพท์ บางครั้งฉันนับ1 ถึง 3ในใจ แล้วค่อยพูด เพียงแค่นั้น ฉันก็ได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น มีวันหนึ่ง ลูกโทรมาบอกว่าเหนื่อยจากงาน แทนที่จะพูดว่า เห็นไหม แม่บอกแล้วว่างานแบบนี้มันยาก ฉันกลับพูดว่า แม่เชื่อว่าลูกจะผ่านมันได้ แม่อยู่ตรงนี้นะ ฉันได้ยินเสียงลูกเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า ขอบคุณนะแม่ คำเล็กๆ ที่ฟังแล้วเหมือนแสงอุ่น ฉันถึงเข้าใจว่าคำพูดของแม่ไม่ต้องยาว แค่จริงใจก็เพียงพอ ตอนที่ 4 อย่าลืมพักใจตัวเองก่อนสอนลูก สมัยก่อน ฉันเชื่อว่าพ่อแม่ต้องอดทน ต้องเสียสละ ต้องเข้มแข็ง แต่พออายุมากขึ้น ฉันเริ่มเข้าใจว่า การรู้จักพักก็เป็นความกล้ารูปแบบหนึ่ง มีบางวันฉันเหนื่อยจนอยากอยู่คนเดียว ตอนนั้นเองที่ได้ยินเสียงในใจว่า ถ้าใจเรายังไม่สงบ จะไปสอนให้ลูกสงบได้อย่างไร พระอาจารย์ท่านหนึ่งพูดไว้ว่า เวลาเครื่องบินตก เขาให้ใส่หน้ากากออกซิเจนตัวเองก่อน แล้วค่อยช่วยคนอื่น ฉันยิ้มออกมาเบาๆ เพราะมันจริงเหลือเกิน แม่ที่มีสติเท่านั้น ที่สามารถส่งต่อสติให้ลูกได้ ตอนนี้ทุกเช้า ฉันจะนั่งนิ่ง ๆ หายใจเข้าออกสัก5 นาที ไม่ได้สวดมนต์เสียงดัง ไม่ได้ต้องนั่งสมาธิบนเบาะแพงๆ แค่ปล่อยให้ใจอยู่กับลมหายใจตัวเอง มันช่วยให้ฉันอ่อนโยนขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม บางที การพักใจไม่ใช่การหนีลูก แต่เป็นการกลับมาหาลมหายใจของตัวเอง เพื่อจะรักลูกได้โดยไม่เหนื่อยจนเกินไป
ตอนที่ 5 ไม่ต้องชนะในทุกเรื่อง ฉันเคยเถียงกับลูกเรื่องเล็กๆ อย่างทำไมไม่กินข้าวเช้า เรื่องนั้นจบด้วยความเงียบและอารมณ์ค้างในใจทั้งคู่ หลังจากวันนั้น ฉันเริ่มสังเกตว่า คนเรามักอยากชนะ เพราะกลัวแพ้ กลัวเสียหน้า กลัวดูเหมือนไม่มีอำนาจ แต่แท้จริงแล้ว ความชนะที่แท้ คือการยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องชนะเสมอ ธรรมะสมัยใหม่ พูดเรื่องอุเบกขา ความวางใจเป็นกลาง ไม่ใช่เฉยเมย แต่คือการมองเห็นทุกอย่าง โดยไม่ถูกอารมณ์พาไป ฉันฝึกด้วยวิธีง่ายๆ ทุกครั้งที่ลูกพูดในสิ่งที่ฉันไม่เห็นด้วย ฉันจะหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่าจำเป็นไหมที่จะตอบกลับตอนนี้ ถ้าไม่จำเป็น ฉันก็เลือกเงียบ เงียบนั้นไม่ใช่ความแพ้ แต่คือความสงบที่ค่อยๆเกิดขึ้นในใจ เมื่อเราไม่ต้องชนะ ลูกก็ไม่ต้องแพ้ และบ้านเล็กๆหลังนี้ ก็กลับมามีที่ว่างให้หัวใจได้พัก
ตอนที่ 6 ทำทุกวันให้เป็นวันที่ได้รักกัน ตอนนี้บ้านของฉันเงียบ แต่ไม่เหงาเหมือนเมื่อก่อน ความเงียบกลายเป็นเพื่อน กลายเป็นเสียงของความเข้าใจ ลูกแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาจะเจออะไรในวันพรุ่งนี้ แต่ฉันรู้ว่า วันนี้ฉันยังสามารถรักเขาได้ในแบบของฉัน ทุกเย็นฉันจะส่งข้อความสั้นๆไปหาลูก อย่าลืมกินข้าวนะ หรือวันนี้อากาศดีอย่าลืมพักบ้าง บางวันลูกอาจไม่ได้ตอบ แต่ฉันก็ไม่เป็นไร เพราะการส่งความห่วงใยไม่จำเป็นต้องได้รับคำตอบกลับทุกครั้ง ธรรมะที่ฉันได้เรียนรู้ในบั้นปลายชีวิตคือ ความรักที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การได้ครอบครอง แต่อยู่ที่การได้ปรารถนาดีอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทน วันนี้ฉันไม่พยายามทำให้ลูกเข้าใจฉันอีกต่อไป แต่ฉันพยายามเข้าใจเขาแทน และในขณะเดียวกัน ฉันก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน มองแสงเย็นสีทองที่ตกบนใบไม้ แล้วรู้สึกขอบคุณชีวิตที่ให้โอกาสฉันเป็นแม่ เพราะบทเรียนทั้งหมดในชีวิต เรื่องความรัก ความผิดหวัง การให้อภัย และการวาง ฉันได้เรียนรู้จากการเป็นแม่ทั้งนั้น ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า พูดกับตัวเองเบาๆ ขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้ ฉันรักได้ โดยไม่ต้องกลัวอีกแล้ว และในความนิ่งนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองตอบกลับ แค่ได้รักก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายเราอาจไม่ต้องเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุด แต่ขอเป็นพ่อแม่ที่ยังมีใจให้ลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะอยู่ไกลแค่ไหน ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณนึกถึงใครคนหนึ่ง กดติดตามไว้ และเรามาเตือนใจกันเบาๆในทุกวันดีๆของชีวิตนะคะ